รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน วันนี้ฉันจะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นความจริง และเป็นสิ่งที่เราต้องการมากในยุคนี้ เพราะมีการหลอกลวงเกิดขึ้นมากมายในโลกนี้ ฉะนั้นจงเงี่ยหูฝ่ายวิญญาณของคุณฟังให้ดี และพร้อมที่จะฟังเรื่องที่ฉันคิดว่ามันจะช่วยคุณได้ ตอนนี้ รวมถึงอีก2ตอนต่อไป ฉันจะสอนในหัวข้อไม่มีอะไรซ่อนไว้จากพระเจ้าได้ ฉันคิดว่าคุณรู้ไหมว่าเราจะเป็นยังไง ถ้ามีคนกำลังมองเราอยู่ เราจะทำตัวดีขึ้นใช่ไหม เราก็จะพยายามทำตัวให้ดีที่สุดเวลาที่มีคนมองเราอยู่ ฉันยังจำเหตุการณ์หนึ่งเมื่อนานมากแล้วได้ ย้อนไปในช่วงที่ฉันยังไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเท่าไหร่ แล้วฉันกำลังโมโห แล้วก็ตะโกนใส่ลูกๆ แล้วศิษยาภิบาลก็มาเคาะที่หน้าประตู คุณต้องไม่เคยเห็นใครปรับตัวได้เร็วมากขนาดนั้นมาก่อนในชีวิตของคุณแน่ แล้วฉันก็ออกไปต้อนรับทันที อาจารย์ ดีใจที่ได้เจออาจารย์ค่ะ เด็กๆเหรอ พวกเขาดีมากเลยค่ะ เข้ามาสิ ฉะนั้น เวลาที่เรา มันน่าประหลาดใจมาก ฉันได้บทเรียนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น คุณรู้ไหมบางครั้งเราคิดว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่จริงๆคุณทำได้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยน มากพอ และมันน่าทึ่ง ที่เราสามารถแสดงออกอย่างหนึ่งเวลาเราอยู่ต่อหน้าคนอื่น แต่ถ้ามีคนที่เราอยากให้เขาประทับใจอยู่ใกล้ๆ หรือคนที่เราไม่อยากให้เขาผิดหวังในตัวเรา เราก็จะทำตัวค่อนข้างดี ซึ่งประเด็นก็คือพระเจ้ามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง และฉันคิดว่าถ้าเราฝึกตัวเองที่จะใช้ชีวิตต่อหน้าที่ฉันเรียกว่าผู้ชมเพียงผู้เดียว รู้ว่าพระเจ้าทรงมองเห็นทุกอย่างตลอดเวลา เราควรปฏิบัติตัวให้ดีที่สุด ตลอดเวลา พระเจ้าทรงเห็นทุกอย่าง เราควรเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตบนความเชื่อที่ว่าไม่มีอะไรซ่อนจากพระเจ้าได้ อย่าทำอะไรที่เราจะไม่ทำต่อหน้าพระองค์ เพราะไม่มีอะไรซ่อนจากพระองค์ได้ พระเจ้าไม่เพียงมองเห็นสิ่งที่เราทำ แต่พระองค์มองเห็นหัวใจของคนคนนั้น พระองค์มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา พระองค์เห็นทั้งหมดรู้ทั้งหมด และพระองค์อยู่ทุกที่ทุกเวลา นั่นเป็นสิ่งที่เยี่ยมมาก พระองค์เห็นพวกเราทุกคนตลอดเวลา สุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 3 พระเนตรของพระยาเวห์อยู่ในทุกหนทุกแห่ง ทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดี ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปกังวลเกี่ยวกับคนที่ไม่ดีและทุกสิ่งที่พวกเขาทำ เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้รับอะไรเหมือนกัน พระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่ง ฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 13 ไม่มีสิ่งทรงสร้างใดๆถูกปิดซ่อนไว้จากพระองค์ แต่ตรงกันข้ามทุกสิ่งก็ปรากฏแจ้ง ต่อพระเนตร ของพระองค์ผู้ซึ่ง และประโยคต่อมาเราจะต้องถวายรายงานด้วย วันนั้นจะมาถึงบางครั้งเราไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่แต่วันนั้นจะมาถึง วันที่เรียกว่าวันแห่งการพิพากษา ตอนที่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วรายงาน ชีวิตของเราเองมีบอกไว้ ในโรมบทที่14ข้อ12บอกว่าฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า ฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปคิดมากว่าคนอื่นเขากำลังทำอะไร แล้วก็ไปตัดสินเขา เพราะว่าพระเจ้าจะไม่บอกให้เรารายงานชีวิตของพวกเขา ฉันคิดเสมอว่าพระเจ้าจะไม่ขอให้ฉันตอบคำถามแทนเดฟแน่ๆ ฉะนั้นฉันต้องมั่นใจว่าฉันกำลังทำ สิ่งที่ควรทำ เพราะว่าพระเจ้าจะถามเฉพาะเรื่องของฉันเท่านั้น ในสดุดีบทที่139ที่จริงฉันมีทั้งหมด12ข้อตรงนี้ มันเป็นพระธรรมสดุดีที่น่าทึ่งมากถ้าเราตั้งใจอ่านตรงนี้จริงๆมันน่าทึ่งจริงๆ พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อไหร่ที่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์รู้จักคุณ มันไม่ใช่แค่อ๋อใช่เรารู้จักเขาแต่พระองค์บอกว่าเรารู้จักเจ้า เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกลฉะนั้นพระองค์รู้แม้กระทั่งว่าเราคิดอะไรก่อนที่เราจะคิดด้วยซ้ำ ว้าว ฉันยังไม่รู้จักตัวเองขนาดนั้นเลย พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ฉันชอบตรงนี้แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบ ความเสียหมดแล้วพระเจ้ารู้ว่าเราจะพูดอะไรก่อนที่เราจะพูดออกมา พระองค์รู้ว่าเราจะคิดอะไรก่อนที่เราจะคิดซะอีก พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังและวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ฉันชอบตรงนี้มากคุณเคยรู้สึกไหมว่าพระเจ้าวางคุณไว้ในที่ที่ คุณจะหนีไปไหนไม่ได้และพระองค์จะทำงานในชีวิตของคุณไม่มีทางที่คุณจะหนีไปได้เลย ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึงข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นจากพระวิญญาณของพระองค์ได้หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตกแม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และฉันชอบตรงนี้ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวันความมืดเป็นอย่างความสว่าง อาเมน ฉะนั้น พระเจ้ามองเห็นทุกอย่างรู้ทุกอย่างถ้าเราใคร่ครวญ เรื่องนี้ทุกวันจริงๆว่าพระเจ้ามองเห็นทุกอย่างที่ฉันทำ หรืออาจจะคิด 2-3 ครั้ง ฉันคิดว่ามันจะช่วยให้เรา มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น สดุดี 94 ข้อ 11 พระยาเวห์ทรงทราบความคิดของมนุษย์ว่าเป็นแต่เพียงลมหายใจ และในมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 25 พระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขา จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าราชอาณาจักรใดๆซึ่งแตกแยกกันแล้วก็คงพินาศเมืองใดๆหรือบ้านใดๆซึ่งแตกแยกกันแล้วจะตั้งอยู่ไม่ได้ ฉะนั้น คุณรู้ไหมหลายครั้งเราอาจคิดว่าเราเข้าบ้านแล้วปิดประตูแล้ว และพระเจ้าก็จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นบ้าง แต่พระองค์รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังบานประตู อย่างหนึ่งที่เรา จะต้องระวังให้ดีก็คือความขัดแย้ง ในสุภาษิตบทที่ 6 บอกว่ามี6สิ่งซึ่งพระยาเวห์เกลียด มี7สิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดชังสำหรับพระองค์ ส่วนเรื่องที่7ฟังให้ดีค่ะ และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง คุณรู้ไหมว่าหมายความว่าอะไร นินทา ใส่ร้ายป้ายสี เริ่มสร้างปัญหา พูดถึงคนอื่นในแง่ไม่ดีเพราะคนคนนั้นทำอะไรบางอย่าง ที่คุณไม่ชอบ และพระเจ้าตรัสว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจยิ่งกว่านั้นก็คือพระเจ้าเกลียดสิ่งนั้น มันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระเจ้าสามารถทำงานในที่ที่มีสันติสุขเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเราอยากให้ครอบครัวของเราได้รับพระพรหรือชีวิตของเราได้รับพระพร เราต้องรักษาสันติสุขในครอบครัวของเรา ไว้ให้ดี และการที่เราจะมีสันติสุขได้นั้นฉันคิดว่าเราเองก็ต้องพยายามด้วย เพราะมารซาตานจะพยายามอย่างหนักให้เกิดปัญหาบางอย่างขึ้นเสมอ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามารอยู่ที่ไหนแล้วก็มันอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มันจะอยู่ที่นั่นเสมอ อาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าตั้งใจทำชั่วคือเมื่อไหร่ที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำความดีมารก็มักจะมาแสดงตัวเอาล่ะ พระเยซูตรัสอะไรหลายอย่าง กับพวกหน้าซื่อใจคด พวกหน้าซื่อใจคดคือคนที่ เสแสร้งทำตัวอย่างหนึ่งภายนอก แต่ภายในของเขา ไม่เป็นอย่างนั้น ทุกคนรู้ว่าเราสามารถ ยิ้มให้คนอื่น ทั้งที่ ในใจคิดว่า เธอใส่ชุดนี้แล้วดูงี่เง่ามากเลย ฉะนั้น ให้เราคิดว่า พระเจ้าทรงมองเห็นภายในของเราและนั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพระองค์ สำคัญมากกว่า การแสร้งทำเป็นคนของพระเจ้า หรือเป็นคนที่ เคร่งศาสนาส่วนพวกฟาริสี นึกออกไหมพวกที่คิดว่า พวกฟาริสี เป็นพวกถือ ศาสนามาก แต่ถึงอย่างนั้นพระเยซูก็ตรัสว่าเพราะว่าพวกเจ้าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาว ว้าว พระองค์ตรัสว่าเพราะพวกเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอกส่วนภายในถ้วยชามนั้นเต็มไปด้วยความสกปรกและพระองค์ก็ตรัสว่าจงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อนเพื่อข้างนอกจะได้ สะอาดด้วย ฉะนั้น ฉันคิดว่าคุณอาจจะพยักหน้าหรือส่ายหน้าไม่เห็นด้วยแต่ฉันคิดว่าเราจะใส่ใจ กับสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่ คนอื่นมองเห็นสิ่งที่เราทำ มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา ตลอดเวลา ฉะนั้นพระเจ้าใส่ใจในท่าทีของเรา และไม่มีใครต้องมีท่าทีแย่ๆท่าทีเป็นของคุณ และไม่มีใครบังคับให้คุณมีท่าทีแย่ๆถ้าคุณไม่อยากมี ฉันอยากจะบอกว่าท่าทีที่ดี เป็นสิ่งที่มีค่ามากฉันพูดเสมอว่าฉันยินดีจะรับคนเข้ามาทำงานกับฉัน ที่อาจจะไม่ได้มีทักษะอะไรมากแต่มีท่าทีที่ดี มากกว่าคนที่ เก่งมากๆ แต่มีท่าทีที่ไม่ดีหรือน่ารังเกียจ วันก่อนฉันเจอคนหนึ่งที่นอกห้องประชุม ฉันถามเขาว่าคุณทำงานกับเรานานแค่ไหนแล้วเขาตอบว่า25 ปี ฉันบอกว่าคุณต้องชอบที่นี่มากแน่ๆเขาตอบว่าผมไม่มีเรื่องจะบ่นเลยแม้แต่เรื่องเดียวฉันคิดในใจว่าฉันชอบคนนี้ เห็นไหมมันง่ายมากที่เราจะหาเรื่องที่จะบ่น โดยที่ไม่หันไปมอง อีกหลายเรื่องที่เราสามารถ จะขอบคุณได้ และฉันไม่รู้ว่าคุณรู้ไหมว่าการบ่นเป็นความบาป เพราะว่าคุณไม่ได้ทำด้วยความเชื่อ อะไรก็ตามที่ไม่ได้ทำด้วยความเชื่อเป็นความบาปพระเจ้าอยากให้คุณขอบคุณ ไม่ใช่เอาแต่บ่นหรือตำหนิฉะนั้นมัทธิวบทที่23ข้อ25ถึง28มัทธิวบทที่23ทั้งบทเป็นบทที่น่าอ่านมาก วิบัติ แก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีฉันไม่รู้ว่าวิบัติคืออะไรแต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากได้แน่นอน แต่จริงๆแล้วฉันไปค้นดูมันเป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานมากที่สุดที่คุณจะเจอได้ วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอกส่วนภายในถ้วยชามนั้นเต็มไปด้วยการโจรกรรม และการมัวเมากิเลส โอ้พวกฟาริสีตาบอด จงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อนเพื่อข้างนอกจะได้สะอาดด้วย ฉะนั้นถ้าเราใส่ใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจเรามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกที่คนมองเห็น มันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าอะไรที่อยู่ภายในเราก็จะปรากฏออกมา ภายนอกด้วย วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด เพราะว่าพวกเจ้าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาวข้างนอกดูงดงาม แต่ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและทุกอย่างที่โสโครก ฉันพูดเสมอว่าคุณอาจจะแต่งตัวสวยๆไปโบสถ์ แต่นั่นไม่ได้บอกถึงสิ่งที่อยู่ภายในคุณมากเท่าไหร่ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นเหมือนฉันไหมแต่ ฉันยังจำเรื่องของฉันกับเดฟเมื่อหลายปีที่แล้วได้ หลายปีมาแล้ว เราทะเลาะกันตลอดทางไปโบสถ์ ทะเลาะกับลูกๆ แต่ทันทีที่เราไปถึงที่โบสถ์ เราก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ทันที ฉันยังจำได้ว่า ยืนมองดูเนื้อเพลงนมัสการบนจอโปรเจคเตอร์ ขณะที่ปากร้องเพลงในหัวก็คิดว่า ถ้าเดฟคิดว่าวันนี้จะให้ฉันเป็นคนทำอาหารให้อีกแล้วก็เขาจะต้องเจอดีแน่ ฉันจะปล่อยให้เขาหิวไปเลย เพราะเขาจะกลับบ้านไปดูฟุตบอล ส่วนฉันก็ต้องทำความสะอาดบ้านทั้งวัน ฉะนั้นขณะที่ฉัน ข้าขอมอบถวาย คุณรู้ไหมว่า พระเจ้าไม่ได้ยินที่เราร้องหรอก แต่ที่พระองค์ทรงได้ยินก็คือสิ่งที่อยู่ในใจเรา ฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคริสเตียนแท้ เราต้องใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรา เพราะว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งจิตใจ พวกเจ้าก็เป็นอย่างนั้นแหละ ภายนอกดูเหมือนว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและความอาธรรม วันนี้ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการประนีประนอมนิดหน่อย ซึ่งมันทำง่ายมากเลย ที่จะประนีประนอม คนอื่นเขาก็ทำกัน ค่ะ แต่ว่าคุณไม่ใช่คนอื่น แล้วคุณก็ไม่ได้ตอบคำถามแทนคนอื่นด้วย และฉันจำได้ว่า ครั้งหนึ่งเคยบ่นกับพระเจ้าว่า ฉันรู้สึกว่ามีหลายอย่างที่พระองค์ไม่ยอมให้ฉันทำ และฉันก็รู้จักนักเทศน์หลายคน คือมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะดูมาก แต่ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าไม่อยากให้ฉันไปดูเพราะมันมีเนื้อเรื่องที่ไม่เหมาะสมในนั้น แต่ฉันรู้จักผู้รับใช้หลายคนที่ไปดูกัน และพวกเขาบอกว่ามันดีมาก ฉันก็เลยบ่นและต่อว่าพระเจ้า ทำไมพระองค์ถึงใจร้ายกับลูก คนอื่นๆเขาก็ดูกัน แล้วดูเหมือนว่าพันธกิจของพวกเขาก็ยังไปได้ด้วยดี พระองค์ตรัสว่าเจ้าขอเราเยอะมาก เจ้าอยากได้ไหมล่ะ ฉะนั้นให้จำไว้เสมอว่า ถ้าคุณอยากให้พระเจ้าทำในสิ่งที่คุณขอให้พระองค์ทำในชีวิตของคุณ แล้วการประนีประนอมก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำ และการประนีประนอมมันหลอกล่อให้เราทำตาม การประนีประนอมเกิดขึ้นได้ รอบตัวเราตลอดเวลา เรารู้ดีว่าไม่ควรนินทาคนอื่น แต่มันก็ล่อใจเราจริงๆ หรือไม่แปลกใจเลยที่เราจะหูผึ่งเวลาที่มีใครมาพูดว่าเธอได้ยินเรื่องนี้หรือยัง มันยากที่เราจะเดินออกมาแล้วคิดว่าไม่ฉันจะไม่ทำ มันเหมือนกับ เราอยากจะรู้ จากที่ฉัน ล้มขาหัก ปีนี้เอง แล้วขาอีกข้างหนึ่งก็มีปัญหา เส้นเลือดอุดตันที่เกิดจากการผ่าตัดหลังตอนที่เราพูดเรื่องนี้ทางทีวีครั้งแรก เราเอามาพูดกันในรายการ พวกเขาตั้งชื่อรายการว่าการล้มของจอยซ์ ไมเออร์ และ กลายเป็นว่ารายการนั้นมีผู้ชมมากที่สุดเท่าที่เราเคยออกอากาศทางทีวีมา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนคิดว่าฉันล้มลงในความบาปและทุกคนก็อยากจะรู้เรื่องนี้ อยากจะรู้ว่าถ้าเราตั้งชื่อรายการว่าความบริสุทธิ์ของจอยซ์ ไมเออร์ คนอาจจะคิดว่าฉันไม่มีทางดูหรอก ฉะนั้นการประนีประนอม ถ้าคุณดูคำจำกัดความจริงๆ มันเป็นอะไรที่ เพิ่มความเกรงกลัวพระเจ้าในคุณมากขึ้น การประนีประนอมหมายถึงการเลือกสิ่งที่ต่ำกว่าสิ่งที่ถูกต้องนิดหน่อย เลือกสิ่งที่ต่ำกว่าสิ่งที่ถูกต้องนิดหน่อย เราต้องมีการสอนเรื่องความบริสุทธิ์ให้มากขึ้น เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และพระองค์คาดหวังให้เราบริสุทธิ์ และฉันค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่า ฉันคิดว่า มันเป็นการทดลอง สำหรับศิษยาภิบาลรวมถึงอาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์ที่จะสอนเรื่องที่ พวกเขาคิดว่าคนอยากจะได้ยินเท่านั้น ฉันเรียกมันว่าคำเทศนาของหวานนึกออกไหมที่คุณฟังแล้วคุณจะมีความสุข แล้วอยากจะมาอีกในอาทิตย์ต่อไป แต่ เราที่ถูกเรียกให้เทศนาพระวจนะของพระเจ้าเราจะต้องรายงานชีวิตตัวเองกับพระเจ้า ถ้าเราไม่พูดเรื่องความจริงให้คนรู้ หรือพูดเรื่องที่เราเชื่อว่าพระเจ้า ให้เราสอนพวกเขาและมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้ไม้แข็ง ต้องเทศนาตักเตือนเรื่องบางเรื่องเสมอ แต่เราจะไม่ให้เขาคิดว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ได้ทุกเมื่อเวลาที่เขาอยากจะทำเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยพระคุณ และพระเมตตาเราจึงสามารถ ทำสิ่งนั้นได้ เราต้องเรียกให้ผู้คนมีมาตรฐานชีวิตที่สูงขึ้นฉะนั้นวันนี้ฉันอยากจะบอกว่าเลิกประนีประนอมได้แล้ว ใส่ใจมากขึ้นกับสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณเพราะว่าพระเจ้าใส่ใจสิ่งเหล่านั้นมากกว่าสิ่งที่ปรากฏออกมาภายนอก สมมุติว่า วันนี้คุณอารมณ์เสียคุณเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่ บางครั้งถ้าคุณลอง พิจารณาความคิดของตัวเอง หรือแม้แต่คำพูดของคุณ คุณจะเจอปัญหาของคุณได้ค่อนข้างเร็วทีเดียวเพราะความคิดของเราสามารถทำให้เรามีความสุขหรือทำให้เราท้อใจ หรือเสียใจก็ได้เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เราได้ยิน แรงจูงใจของเราก็สำคัญมากๆ คนก็มักจะเงียบ เวลาที่เราพูดถึงแรงจูงใจ เพราะว่าแรงจูงใจของเราไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอะไรอยู่ แต่เรากำลังทำสิ่งนั้นเพราะอะไร นี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพระเจ้า เราทำเพราะอะไร นี่เป็นบางเรื่องที่ฉันไม่ คือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณตกลงที่จะทำอะไรบางอย่าง นี่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ฉันทำเพราะฉันเชื่อว่าพระเจ้าอยากให้ฉันทำจริงๆไหม หรือฉันทำเพราะอยากจะเอาใจคนอื่น เพราะฉันไม่อยากให้ใครมาไม่พอใจฉัน คุณรู้ไหมคุณไม่สามารถเอาใจพระเจ้าและเอาใจผู้คนไปพร้อมกันได้ อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ ในกาลาเทียบทที่1ข้อ10ถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาส ของพระเยซูคริสต์ กลับมาตรงนี้อีกครั้งบางครั้งเราต้องมีความเกรงกลัวพระเจ้า ฉันหมายถึงใครก็ตามที่อยากเติมเต็มการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิต ฉันหมายถึงการทำเพื่อเอาใจคนอื่นให้เขามีความสุขก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าการเอาใจนั้นจะทำให้พระเจ้า ไม่พอพระทัย อย่างนั้น เราก็ควรให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำซึ่งพระองค์จะไม่ทำให้คุณทำสิ่งที่คนอื่นอยากให้คุณทำฉันพูดเรื่องนี้บ่อยมากเพราะว่าคนสมัยนี้มักจะยุ่ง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 แล้วก็เครียดเพราะตารางงานของตัวเองถ้าคุณลองเขียนทุกอย่างที่คุณทำออกมาเป็นข้อๆและทำสองอย่าง ตัดทุกอย่างที่ไม่เกิดผลออกไป ที่ทำให้คุณเสียเวลาและไม่เกิดผลอะไรเลย รู้ไหมคุณอาจจะมีเพื่อน ที่มาขอคำแนะนำคำปรึกษาจากคุณตลอดเวลาและคุณก็รู้สึกดีที่มีคนต้องการ คำแนะนำจากคุณ แต่ถ้าคนคนนั้นมาเรื่อยๆ เอาแต่บ่นในเรื่องเดิมๆเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆหรอก เขาแค่อยากจะพูดปัญหาของตัวเอง และมัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับคุณมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณ และชีวิตของฉันเกิดผลฉะนั้นถ้าคุณตัดทุกอย่างที่ไม่เกิดผลกับชีวิตของคุณออกไป แล้วถ้าคุณตัดทุกอย่างที่ ไม่ได้ มาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องออกไป นึกออกไหมบางครั้งเราก็ทำเพราะอยากให้คนมองเราในทางที่ดี บางครั้งเราก็ทำเพราะเราอยากให้คนอื่นมองเห็น ในมัทธิวบทที่ 6 พระเยซูทรงพูดถึงเรื่องนี้ และนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ดีๆที่ต้องอ่านจงระวังอย่าปฏิบัติศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่นให้เขาเห็น มันไม่ได้แปลว่าห้ามคุณ ทำเรื่องดีๆต่อหน้าคนอื่น แต่บอกว่าถ้าท่านทำเพราะอยากให้คนอื่นเห็น ก็อย่าทำเลยถ้าทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ฉันไม่อยากเสียบำเหน็จของตัวเองไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำทาน อย่าเป่าแตรข้างหน้าเหมือนคนหน้าซื่อใจคดที่ทำในธรรมศาลาและตามถนน เพื่อให้คนสรรเสริญ เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าพวกเขาได้รับบำเหน็จของพวกเขาแล้ว นี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ฉันชอบ แต่ท่านเมื่อทำทานอย่าให้มือซ้ายรู้การกระทำของมือขวา และมันแปลว่าอะไร ฉันเชื่อว่าพระเจ้าเปิดเผยกับฉันว่า ถ้าฉันทำความดี แต่สมมุติว่า การประชุมที่เราจัดในเสาร์อาทิตย์นี้ออกมาดีมากๆ คือมันยอดเยี่ยมมาก ฉันเทศนาดีมาก ผู้คนได้รับความรอด ทุกอย่างยอดเยี่ยม บางทีในระหว่างนั้น เรามีโอกาส ได้ช่วยเหลือคนบางคนที่เขาขัดสนและยากจน ฉะนั้นมันจึงเป็นแค่การประชุมที่ยอดเยี่ยม รู้ไหมพระเจ้าไม่ได้อยากให้ฉันกลับมานั่งในวันอาทิตย์ แล้วกลับมา เอาแต่คิดว่าตัวเองทำได้ดีแค่ไหน ที่ทุกๆคน โอ้ ทุกคนยืนขึ้นและปรบมือให้ฉัน พวกเขาตบมือดังมาก ฉะนั้นคุณจะไม่กลับมานั่งคิดว่าคุณเป็นคนดีมากแค่ไหนหลังจากที่ได้ทำสิ่งดีๆไป ให้คุณเดินออกมาจากเงานั้น ฉันเคยได้ยินมาว่าความรักจะอยู่ในเงาจนกว่าจะมีคนต้องการ แล้วมันก็จะก้าวออกมาจากเงานั้นแล้วทำสิ่งที่ควรทำ หลังจากนั้นก็กลับไปในเงาใหม่อีกครั้ง น่าประทับใจนะว่าไหม ฉันคิดว่าความหมายของประโยคที่ว่าอย่าให้มือซ้ายรู้การกระทำของมือขวา ก็คืออย่าเอาแต่หลงอยู่กับความดีของตัวเอง อาเมนไหม เพื่อว่าทานของท่านจะเป็นทานลับ มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่คุณทำจะต้องเป็นความลับสุดยอด บางครั้งบอกตามตรงถือว่ามันเป็นพระพรสำหรับบางคนที่ได้รู้ มันเป็นผลดีกับคนอื่นที่ได้รู้ว่าคุณกำลังทำบางอย่าง เพื่อเขาอยู่ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องเป่าแตรประกาศให้ใครรู้ หรือบอกทุกคนรู้ สิ่งที่ท่านทำในที่ลับ พระเจ้าจะประทานบำเหน็จให้คุณในที่แจ้ง ฉันชอบมาก เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนพวกหน้าซื่อใจคดเพราะพวกท่านยืนอธิษฐานในธรรมศาลา และตามมุมถนนต่างๆเพื่อจะให้คนทั้งปวงได้เห็น แรงจูงใจอีกแล้ว และบอกความจริงกับพวกท่านว่าพวกเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่ออธิษฐาน จงเข้าในห้องชั้นในและเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับ พระองค์จะประทานบำเหน็จแก่ท่านในที่แจ้ง รู้ไหมว่าถ้าคุณตื่นมาทุกเช้าแล้วอธิษฐาน กับพระเจ้า3 ชั่วโมงแรกที่ตื่นขึ้นมาคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวไปบอกใคร คุณจะไม่พา คริสเตียนที่เพิ่งรับเชื่อใหม่ไปทานอาหารแล้วถามเขาว่า คุณอธิษฐานนานแค่ไหน5 นาทีเหรอ และคุณล่ะอธิษฐานนานแค่ไหน อย่างต่ำ3 ชั่วโมง คุณกำลังทำให้คนคนนั้นถูกตำหนิทันทีและคุณทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีทางเทียบคุณได้แล้วมันทำให้เธอหยุดเติบโต คุณไม่ได้เริ่มต้นที่3 ชั่วโมงแน่ๆแรงจูงใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ